สวัสดีค่ะพี่ๆทางบ้านค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะคุณเทสนะคะวันนี้คุณเทสมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง
ค่ะ ไต
อะไรเอ่ยเรื่องโรคไตนะคะแล้วเป็นไต
ใช่ค่ะเรื่องไต
คนที่เป็นนี่คือ
อ่า ผู้ป่วยท่านเนี้ยเป็นคุณลุง
เออ
วัย65ปี
เป็นคุณพี่นะคะวัย65
อ่าใช่
ปีนะคะเป็นคุณพี่คุณพี่คุณลุงนี่ต้องเป็นพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายอายุ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่ผู้ชายวัย 65 ปี
65นี่กำลังแบบว่าหนุ่มใหญ่นะหนุ่มใหญ่
ใช่ประมาณกลางอยู่กลางๆค่ะเป็นไตระยะที่5ค่ะซึ่งค่า
ค่ะ กลางๆนะคะ ค่ะ
gfr อยู่ที่ 5.97
โอ้ระยะ5แบบหล่นแล้วแหละ
ใช่ใช่ก็คือเตรียมฟอกแล้วยังค่ะยัง
ฟอกหรือยังคะ อ๋อเตรียมฟอก
ก็คือ คนที่มาเจอหนูเนี่ยก็คือภรรยา
ภรรยา
แต่ว่าท่านเนี้ยค่ะคือเขาไม่ได้เล่นโซเชียลค่ะภรรยาเขาไม่ได้เล่นไลน์ไม่ได้เล่น Facebook อะไรเงี้ยแต่เขาเจอหนูได้จากเว็บไซต์
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็โทรมาเขาใช้วิธีการโทรแล้วก็คุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกคือเขาก็แจ้งว่าเขามีสามีนะที่เป็นไตระยะที่ 5แล้วก็มีอาการเยอะมากเลย
อ่า ยังไงบ้างคะอาการ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท้องอืด
อ่า
ปัสสาวะไม่ได้อุจจาระไม่ค่อยได้คือปัสสาวะได้แต่ว่าน้อย
อืม อืม น้อย
มีขุ่นมีฟอง
อ๋อบวมไหมคะ
ไม่บวมค่ะ
ไม่บวมโหโชคดีนะคะ
แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนตลอดทุกวันตอนเช้าใช่ค่ะแล้วก็เป็นไข้หนาวจับสั่นเวียนหัว
อืมทุกวันด้วย นี่ค่อนข้างเป็นระยะท้ายมากๆแต่ก็ไม่ยอมฟอก
ใช่ค่ะ ไม่ยอมฟอกค่ะแล้วเขามาเจอสารอาหารพอดีเขามาเจอหนูพอดีใช่แล้วก็เลยสนใจ
ค่ะสนใจสนใจ สนใจที่จะขอคำปรึกษาจากคุณเทสนะคะ
คือ ใช่ถูกต้องค่ะแล้วเขาเริ่มที่จะคุยกับหนูคือวันที่20เดือน10ก็คือเดือนตุลา
20 เดือน 4
ใช่เลยลองตัดสินใจทานตัวอูมิกับฮาร์ทเป็นเซตฟื้นฟู
โดยที่คุณเทสแนะนำเป็นเซตฟื้นฟูเซตฟื้นฟูคือจะเป็นต
ใช่ อูมิ2ฮาร์ท1
ัวสีเขียวนะคะอ๋อมีมาด้วยนะคะก็คือเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะสีเขียวก็คือตัวนี้ ใช่ ใช่ค่ะ
อูมิ2ฮาร์ท1 สำหรับระยะ
ใช่ค่ะ ระยะ 5
5 ท้ายแล้ว
ใช่ค่ะก็คือเหมือนจะเตรียมตัวฟอกแล้วค่ะหลังจากเขาทานไป1สัปดาห์
เป็นยังไงบ้างคะ ใช่ อ๋อ1 สัปดาห์
ปรากฏว่าคือ คุณน้าเนี่ยเขาโทรหาหนูตลอด
ค่ะ ค่ะ
คือโทรมาถามเนี่ยตอนนี้เป็นอาการแบบนี้ไข้เริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยคือทานไปแล้วมันจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยเราก็คือให้คำปรึกษาเขาตลอดพอหลังจากทาน1สัปดาห์เนี่ยปุ๊บคืออาการต่างๆเริ่มดีขึ้น
อืม
ปัสสาวะจากที่เป็นขุ่นมีฟองก็เริ่มปัสสาวะดีขึ้นและที่สำคัญอุจจาระที่เคยดำก็กลับมาเป็นถ่ายปกติอะค่ะ
อ๋อเริ่มถ่ายปกติแล้วสีเริ่มดีขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งตอนแรกคือเขาเป็น
อ๋อ
กังวลมากๆกับเรื่องนี้
กับเรื่องอุจจาระสีดำ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของอาการอาเจียนเป็นไข้อันนี้ก็คือเห็นผลชัดเลยว่ามันดีขึ้นจริงๆ
อ๋อ
แต่หลังเขาทานไปอ่ะเขาก็บอกว่าทานแล้วรู้สึกดีขึ้นคือเหมือนผู้ป่วยเริ่มสดชื่นขึ้นไม่อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณอยู่ในช่วง7-10 วันเริ่มสังเกตได้
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าเขาคุมอาหารด้วยนะคะคุณคุมอาหารค่อนข้างเคร่งครัดตามที่หนูแนะนำด้วยแล้วก็หนังสือของ
ค่อนข้างเร็วมาก ค่ะ ค่ะ
หมอก้อยด้วยกินเป็นบำบัดโรคประมาณนี้นะคะ
เออ ค่ะเออ
แล้วก็สิ่งที่พีคที่สุดเลยล่าสุดที่เพิ่งไปหาคุณหมอมาเมื่อวัน เมื่อต้นเดือนนะคะต้นเดือนธันวาเขาโทรมาบอกว่าตอนนี้ค่าเลือดดีขึ้นคุณหมอตกใจมากเพราะว่าค่าเลือดดีขึ้นทุกตัว
ค่ะ อื
ค่า gfr จาก
ม
5.97 เป็น 6.77
อืมก็คือเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์เดียว
ใช่แต่ว่าเขาดีใจ
ในท้ายที่ในท้ายท้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากโอ้แค่ 1%ก็มีความหมายมากเลยนะคะโอ้ย
ยากใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเคสเนี้ยคือหนูวางแผนไว้ว่าหนูจะไปเยี่ยมเขาเพราะว่าเขาอยู่ใกล้
อาการดีขึ้นด้วยเนาะ
ใกล้หนูก็คืออยู่ฉะเชิงเทรา
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ฉะเชิงเทรา
ก็ว่าจะแบบ ใช่
นะคะ
ว่าจะไปเยี่ยมเขาไปดูเขาด้วยว่าเป็นยังไง
อืมอืมได้เลย
แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายมาให้
ให้ดูเนาะค่ะได้เลยค่ะขอบคุณคุณเทสมากๆค่ะ
ดูนะคะ ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.